ถ้าเล่นสามตัวแต่สองตัวนะมาแน่
อ๋อ
ตัวไหนนะแม่มาแน่
ครับ
ตัวไหนมาแน่
มาทั้งสอง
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 แต่มั่นใจว่า07มาล่าง
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นเพิ่นได้เว้าอีหยังอีกบ่แม่ หลังจากที่เพิ่นเว้าที่มาถ่ายทำมื้อนั้นแล้วเพิ่นได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขได้เว้าอีหยังบ่บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนผู้ใดมาถามก็บอกคือเก่า
ตัวเก่า
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่ดาวมาพอดี
ได้ซ้ำนี่ล่ะ
เอ้า
ส
เฮ็ดหยังเหรอครับ
วัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ดาวสวัสดีครับโอ้เฮ็ดหยังนั่น
เอาหมกไฟมาแลกเห็ดกัน
โอ้ยมาไฟแลกเฮ็ดเจขอบคุณค่ะ
หมกไฟแลกเห็ดครับ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นเอิ้นเฮ็ดอีหยังก่อนนี่
หมกไฟมาแลกเห็ด เฮ้ยอย่า
เอา
มาแพงเลย
เฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดขี้กระเดียน
เขาเอิ้นเฮ็ดกะทินรงค์เฮ็ดขี้กระเดือนนั่นแหละ
อืมเอา
เปลี่ยนเบอร์
ไป
จ้าสวัสดีจ้า
เอายาวเลยเฮาคลิปนี่
น้องเสียมบ่อยู่ได้นี่
น้องแชมป์บ่สบายบ่
น้องเสียมบ่สบายพ่อเขาเอาไปมื้อเช้า
อืม
พ่อเขาเอาไปมื้อเช้า
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะตัดภาพไปเลยเด้อ
ว่าจะเอาไปหาหมอ
แม่ดาวสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงเนาะแม่ดาว
จ้า
ก็มาตามแม่ดาวเทื่อนึงแล้วเนาะ ตัวเลขของน้องแชมป์กับ ของแม่ดาวเนาะ
จ้า
เมื่อนั้นแม่ดาวก็ บอกว่าน้องแชมป์บอกแล้วแต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ในคลิปตอนท้ายแหละแต่ว่าเพิ่นเว้าเพิ่นอายๆเนาะมื้อนั้นเนาะ
อายอาย
ครับก็เลย
เพิ่นอาย
กับแนวทางของอัน
อ่า
น้องแชมป์นี่เพิ่นบอกแม่ดาวเลยบ่ค่ะ
จ้า เพิ่นเว้าเลย
น้องแชมป์นี่อายุจักปีค่ะแม่
3 ปีกว่า
3 ปีกว่า แต่ว่าเพิ่นบอกนี่เพิ่นบอก ถือมาจากงวดแล้วค่ะ
ก่อนออกคลิปนั่นก็3 งวดเลยเด้
อืม
ก่อนออกคลิปนี่บอกมาแล้ว3งวดติดแล้วก็
จ้า
มาออกคลิปอยู่งวดแรกก็เข้า
98
98แล้วก็งวดที่สองมาเพิ่นให้90เนาะ
90
เพิ่นให้90แต่งวดนั้นมันบ่ออกมันมาออกงวดที่ผ่านมานี่
งวดที่ผ่านมา
แต่ว่าเพิ่นก็เว้าเลขตัวเก่าอยู่ตลอดว่า
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
เลขบ่ออกก็บ่เปลี่ยนเว้า
90
บ่เปลี่ยน
ค่ะ
90ตลอด
บ่เปลี่ยน
จนว่า
คล้ายๆว่าเพิ่นให้นำเนาะ
จ้าบัดออกแล้ว มื้อรุ่นถามอีกก็เปลี่ยนบัดนี้
อ๋อ
เปลี่ยนตัวเลขใหม่บัดนี้งวดนี้
เปลี่ยน
ค่ะ
เป็นเลขใหม่บ่เว้าตัวเก่าเบื่อแล้ว90เขาสิเขาบ่เว้าแล้ว
อืม
ค่ะ
เขาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่
น้องแชมป์นี่เพิ่นจะเป็นเด็กมีเส้นบ่แม่คันจากที่แม่เลี้ยงอยู่
ก็บ่ฮู้คือกัน แต่เห็นแต่เขาเว้าก็ มีแต่ถูกแหมแต่
อืม
อืม
บ่ฮู้ว่าเขามีเส้นมีหยังก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละ
คันเพิ่นเว้าตัวเลขขึ้นมานี่มันเพิ่นออกเพิ่นถูกอีหลี
จ้ะ ออกถูกบ่ได้กลับนำบอกตัวใดออกจั่งซั้นเลย
แต่ว่า จ้าแต่ว่าของคุณแม่นี่พัน ตอนแรกๆนี่บ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้เชื่อปานใดจั่งซี้บ่คะแม่
บ่ทันได้เชื่อแม่เขาก็ตามเทื่อละ5
อืม
บาท10 บาท
อ๋อตามงบ
บ่ทันได้เชื่อ
อืม
เนาะ
จ้ะจ้ะ
ก็คือว่าล่ะใหม่ๆก็ยังบ่นั่นบัดนี้ พอน้องบอกถูกมางวดที่สองที่สามน่ะ ก็ซื้อตามงบประมาณของแม่
งบประมาณ
กับของแม่ดาวกับของแม่ของน้องแชมป์อีกเนาะแม่ดาวนี่สิเป็นคุณยายบ่ค่ะ
จ้ะ จ้า
อืม
เอาหลังจากที่มาตามมื้อนั้นแล้วเนาะเพิ่นก็ให้ตัวเลขไป แม่ดาวบอกน้องเข้มบอก9770เนาะแม่นบ่ครับ
จ้ะ
97กับ 70 9707ที่เพิ่นบอกเนาะ
9707 จ้ะ จ้ะ
อันนี้
9707
ถามต่องวดบ่ค่ะ
จ้าถามต่องวด สมมุติว่าออกอัน90มื้อนี้มื้ออื่นนั่นเขามาหาเขาไปอยู่นำพ่อเขา
อ๋อจ้า
ก็จับเขาไว้เขาก็เลยว่าเขาบ่อยู่เขาจะไปอยู่นำพ่อเขาก็เลยถามว่าคันว่าจะไปอยู่นำพ่อบอกเลขยายก่อนเลขออกหยัง
ค่ะ
อืม
9707เขาก็วิ่งไปหาพ่อเขา
อืม
ซ้ำนี่ที่เพิ่นบอก
จ้าแล้วก็อยู่นำกันซุมื้อนี่ก็ถามเขาผู้ใดถามก็บอกแต่ซ้ำนี่แหละ
บอกแต่ตัวเก่าบ่เปลี่ยน
บอกโตเก่าบ่เปลี่ยน
เพิ่นบอกตัวใดก็จ้าแม่ขอ
9707
9707
9707
เดี๋ยวเพิ่นนั่นก็บอกไว้แม่นบ่ครับแม่
เพิ่นเว้าไว้มื้อนั้น
เว้าติดกันบ่เพิ่นเว้า
จ้าเพิ่นเว้าติดกัน
เพิ่นเว้าติดกัน 9707
9707 ไง9707ไงก็จะเว้าจัง
เออ
อืม
ซี่รั่ว
9707ก็ไปตัดเอาไป
ให้ FC ฟังเราก็ไปตัดเนาะอาจจะเป็น3 ตัวก็ได้
แมน 97 97หรือว่า07
หรือจะเป็น907
หรือว่าจะเป็น907ก็
ถ้าเล่นสามตัวได้สองตัวนำมาแน่
โอ้
ตัวไหนนะแม่มาแน่
ครับ
ตัวไหนมาแน่
มาทั้งสอง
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 แต่มั่นใจว่า07มาล่าง
ค่ะ
หลังจากนั้นเพิ่นได้เว้าอิหยังอีกบ่แม่ หลังจากที่เพิ่นเว้าที่มาถ่ายทำมื้อนั้นแล้วเพิ่นได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขได้เว้าอิหยังบ่บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนผู้ใดมาถามก็บอกคือเก่า
ตัวเก่า
โตเก่าโอจังซี่แหละ 9707ก็หนูบอกแล้วถูกออกเขาบอกเนี่ย
9707 อ๋อครับ อืม
ชาวบ้าน
อ่ะ
พี่น้องอยู่ใกล้ๆเพิ่นมาถามเพิ่นก็บอกตัวเก่า
ถาม แต่ตายายเขาถามเลยน้องแชมป์งวดนี้ออกอะไรเดี๋ยวยายจะซื้อขนมซื้อนั่นให้ซื้อนี่ให้ก็หนูบอกแล้วไง FC มาถ่ายไม่ดูเหรอ
อ๋อ
เขาโมโหบางทีโมโหเขาก็ไม่พูด
อืม
แล้วแต่อารมณ์ของเด็กเนาะ
มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นบ่สบายไป
จ้า
พ่อพาไปหาหมอ
พาไปหาหมอ
ครับ
ว่าสบายเมื่อคืนไข้ทั้งคืน
อืมครับ
แล้วสำหรับแม่ดาวเด้อจ้ะแม่ดาวมีฝันมีหยังบ่ค่ะ
ต้องห้อน ก็บ่มีฝันนั่นล่ะที่เดียวนั่นล่ะแต่ว่าฝันที่เดียวที่ว่าอันตากับยายเนี่ย บ้านหลังนี้เนาะนั่นบ้านเลขที่เพิ่นนั่น97ตาพอของแม่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพิ่นมาเพิ่นเข้าไปหาในห้องเพิ่นว่าอัน คือเลือโตนหลานกูแท้เพิ่นว่า เพิ่นไปลูบหัว เลือโตนเรื่องอีหยังเพิ่นก็บ่บอกก็เลยว่าอันบ้านเลขที่เพิ่น97แต่ว่ามื้อก่อนนี่เลยบอกเพิ่นว่าอันตาคันว่าเลขน้องแชมป์ออกอีหลี
อืม
คันมื้อนี้ตาให้ฝันเห็นตาแน่เด้อบ่ซั่นก็ฝันให้ได้อีหยังสักอย่างหนึงก็ได้เลยว่าจังซี่
ครับ
แล้วบัดนี้มีคนเอาเนื้อมาให้ 3-4 ถุงปุ๋ยเนื้อหมูแหม แต่ว่าเพิ่นสับมาแล้วเพิ่นเทให้ปุ๋ยหนึงเนื้อแดงจึ้งๆอยู่
อ๋อ อืม
ฝันซ้ำนี่ละ
อันนี้เพิ่งฝัน ใหม่บ่ครับ
ฝันเมื่อหลังมาทายมื้อนั้นแหม
โอ้ฝันหลังที่มาถ่ายทำมื้อนั้นเนาะ
จ้า
ตีเป็นจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ ส่วนฝันเที่ยวแรกนั่นตรงกันกับของน้องแชมป์เลยเนาะ
จ้า แต่
67
แต่ฝันว่าได้เนื้อนี่คือบ่ต้องไปตีคือว่าเฮาได้แล้วก็คือได้คือว่าขอเขาจั่งซั้นนะ
อ๋อแสดงว่าเส้นมีโชคเนาะ
จ้า
ครับ
ตัวนี้จะเป็นของน้องแชมป์กับแม่ดาว
อ๋อ อ่ะ
เนาะค่ะ
ของน้องแชมป์กับแม่ดาว ยังเป็นตัวเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อ
บ่เปลี่ยน
ตัวไหนตัวนั้น
ตัวไหนตัวนั้นไม่เคยเปลี่ยน
ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลย
<laughs>
พี่น้องหลายๆคนก็บอกไปตามโค้งสุดท้ายให้หน่อยเพิ่นสิเอาแบบอย่างมั่นใจเลยนะก็ต้องมาตามอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ อ่ะ ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นเขาก็มาแล้วล่ะเนาะ
ครับอ่ะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นตัวเลขนะครับที่ เรามาตามนะครับโค้งสุดท้ายตามที่หลายๆท่านนะครับ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะครับบอกว่าตามโค้งสุดท้ายแม่ดาวอีกครั้งนะครับเขาก็มาตามให้นะครับซึ่งแม่ดาวก็ยืนยันฟันธงนะครับบอกว่ายังยืนยันตัวเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับตัวเลขของน้องแชมป์นะครับ แล้วก็ของแม่ดาวนะครับตัวเดียวกันนะครับ แม่ดาวเป็นคุณยายนะครับคุณยายของน้องแชมป์นะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ เข้ามานะครับก็คงจะหายข้องใจนะครับตัวเลขเหมือนเดิมนะครับตัวเลขเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็มาตามให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ก็ไว้พบกัน ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ